สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาปิกนิกกันนะคะ เรามาอยู่ที่หลงเขาแคมป์ภูทับเบิกค่ะ ที่พักของเรานะคะก็มีทั้งหมด แปด ห้องนะคะ
เดี๋ยวดูวิวก่อนนะครับ ดูวิวก่อน
ดูวิวค่ะ
นี่ดูวิวนะครับ นี่บรรยากาศภูทับเบิกก่อนนะครับ
ของเราจะพัก
อันนี้ที่พักทั้งหมดมีทั้งหมด หลงเขาแคมป์มีทั้งหมด
แปดห้อง
แปด ห้องนะครับ
ห้องที่เราพักก็คือห้องที่แปดนะคะ ห้องที่แปดเนี่ยคือเป็นห้องสองเตียงนะคะ
อันนี้
แล้วก็นอนได้สี่คน เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
มีลานจอดรถให้ทุกทุกห้องเลยนะครับ มีลานจอดรถให้ ครับ ไปดูห้อง พร้อมวิวปังๆนะครับ นี่ทางเข้าของเรา
ของเรานะคะ
นี่เป็น
หลงเขาแคมป์แคมป์แปดนะคะ
นี่ของแคมป์แปด อันนี้นะครับ มีชุดคลุมพร้อมรองเท้า
อันนี้ก็เป็นโซนกาแฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำ
เตียงแรกนี่ค่ะ ห้าฟุตนะคะ
เตียงห้าฟุต
แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน
นอนได้สองท่านนะครับ
โซฟาค่ะ ยังใหม่เลยนะ แล้วก็อันนี้เตียงที่สองค่ะ ก็สามารถชมวิวได้เลยนะคะ
เตียงที่สองห้องกระจกนะครับห้องกระจก
ปังปุ๊บหัวค่ะ นี่คือโซนด้านนอก
แล้วก็จะมีวิวข้างในห้อง
ก็ที่นี่ก็จะมี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ มี Wi-Fi มีทีวี มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราเยอะเลยนะคะ มีบลูทูธ แล้วก็มีเอ่อลำโพงให้ด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็
น้ำดื่มนะครับ ชุด Afternoon Tea แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแคมป์เจ็ด
ค่ะ
แคมป์แปด ก็จะมีเครื่องดื่มให้เป็นไวน์นะครับ นี่ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่
นี่ค่ะ อันนี้มันจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ
นี่บรรยากาศอันนี้คือ ลานกิจกรรมนะครับ <laughs> อันนี้คือวิวนะครับ
นี่เราก็มาถ่ายนี้ด้วย
นี่จะเป็นชุด gift set
Welcome drink ค่ะ
welcome drink นะครับ
แล้วก็มีไวน์ด้วยนะ ไวน์บลูเบอร์รี่ด้วย
ในมือนี่นะครับ
มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีที่ตีฟองให้ด้วยนะคะ
น้ำพร้อมที่ตีฟอง
แล้วก็มีที่นั่งชิลนะคะ นั่งให้เรามีที่ดื่ม ห้องน้ำไหมดูห้องน้ำไหม
เข้าอยู่ปะ
อืม
มันเข้าอยู่
อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แบ่งแยกกันระหว่าง ห้อง ห้องเปียกกับห้องแห้งค่ะ ก็กว้างใหญ่อยู่นะคะ ก็ไปดู
มีห้องนอนไอ้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น
สุขภัณฑ์
ประมาณนะครับ ราคาแม่ราคาเท่าไหร่ คืนเท่าไหร่
วันนี้เราพักกันคืนวันอาทิตย์นะคะ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทค่ะ มัดจำ มัดจำตอนแรกนะคะ คือ สามพัน แล้วเราก็มาจ่ายวันที่เราจะเช็คอินเนี่ยอีก สองพันสามร้อย แล้วก็จะมีค่าประกัน เขาจะคืนให้ตอนที่เราจะออกนะคะ อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะ หมูกระทะชุดเล็ก สี่ร้อย ชุดใหญ่ ห้าร้อย นะคะ ส่วนอาหารก็สามารถสั่งขึ้นมาได้ครัวปิดสองทุ่มค่ะ
โอเค นี่ครับ ดูบรรยากาศต่อนะครับ
ดูบรรยากาศต่อนะคะ ว้าว วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน
โอเคครับ แค่นี้นะครับ
บ๊ายบายค่ะ